อ่าสวัสดีครับช่องสมชายคนสีครับวันนี้มาดู อ่าขนุนบักมี่ครับบักมี่ครับเด้อครับเด้อ เบิ่งบักมี่ เบิ่งเปิด ยกขึ้นเด้อ มันยกขึ้นละบักมี่นะครับเบิ่งเออบักมี่ขนุนเบิ่ง ขนุนประหลาดนะครับขนุนประหลาดดูนะครับประหลาดยังไงพิสดารครับ พิสดารครับ พิสดารครับ <laughs> ปล่อยแล้วครับเอาลูกลังมาครับ ลูกลังมาครับ เออดูเลยครับ โอ้นี่มัน อ่าบักมี่พิการนะครับบักมี่พิการ <laughs> มีพิการครับโอ้ โอ้เห็นแล้วครับโอ้น้อยใหญ่ๆครับมีตัวนี้ นี่มีบักมี่มีลาเดินต้นบักมี่มีลา มีลาไปหัวผูกไว้โอ้โอ้โอ้ โอ้มาเบิ่งของของบักมี่พญาหำนะครับ มีพญาหำนี่สามหน่วยครับมีพญาสามหำครับ นะ
เขาเรียกว่าพ่อใหญ่สามหำค่ะ
อืม โอ้มีหอดของเธอก็มีโอ้ของเธอก็มีอีกหลายหำด้วยนะ
เออโทพี่พี่พี่
อืม
พ่อใหญ่หำมีเยอะอยู่ค่ะหำนั่นค่ะใช่ครับนี่ถึงสิบหำก็มีได้นะคะนี่ครับ
เออพ่นน่ะพ่นน่ะโอ้ตา
มีตั้งพันหำดิ
ตาอ้อเป็นแต่หักแท้นี่แม่โอ้พ่นน่ะเบิ่งเด้อ
โอ้พี่พี่ ได้
พี่เด้อ
โอ้ป่านหำอีหลีตัวนี้ ใครหำใครหำ
ไข่หำบักมีไข่หำ
ใครหำพ่อใหญ่หำพ่อใหญ่หำถ้ามันมีจังสีลงมาเนี่ย หาเบิ่งแท้
เออ
พลับคลิปพลับคลิปพลับคลิปโอ้โหเป็นหำเลยนะคะเนี่ยครับ ขนาดมันเป็นผู้หญิงเนาะยังอยากเป็นผู้ชายเลย เพราะว่ามันมีหำสามหำนะครับ
สวัสดีครับแค่นี้นะครับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ